แล้วก็ตัวป้องกันลำโพงหนึ่งตัวครับผมตัวป้องกันลำโพง สองร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ ถึงสามร้อยครับผมตัวป้องกันลำโพงนะฮะ <coughs> บอร์ดได้ ตัวป้องกันลำโพงหนึ่งบอร์ดนะท่านผู้ชมนี่ หนึ่งบอร์ด แล้วก็บอร์ดได้ ใช้สี่ชั้นหรือสามชั้นแต่ คลิปนี้ผมก็จะประกอบให้ชมนะครับผมแต่มันคำนวณก่อนครับผมตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยครับผมนะ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยตีไปห้าร้อยค่าส่งด้วยนะ ห้าร้อยห้าสิบ นะท่านผู้ชม ห้าร้อยห้าสิบ สองบอร์ด หนึ่งพันห้าสิบนะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะท่านผู้ชม นี่ ผมใช้สี่สิบคู่เอ่อสิบคู่ ตัวนี้รองรับได้ สี่สิบคู่นู้นนะครับผมนี่ เนี่ย ตัวนี้ รับได้สี่สิบคู่แต่ผมมา จะทำให้ชม เอฟ ซี ชมแค่สิบคู่ครับผม นะ แค่สิบคู่ครับผมนะ แค่ให้ดูสวยครับผมนะ ท่านผู้ชม นี่มันดูสวยนะ หนึ่ง เราไม่ยก ไม่ยกหนัก นะฮะท่านผู้ชมหนึ่ง เราไม่ยกหนัก เราไม่ใส่มาก หลายดอก นะฮะ หนึ่งดอกสองดอก สองดอกก็พอได้เราไม่เปิดจนพีคนะ แต่เราเน้นหลายแท่น นะ เน้นที่ผมแนะนำนะครับเน้นหลายแท่น ไม่รับไม่หนักแต่ผมจะใช้ switching นะให้ให้ไปชมให้ให้ท่านผู้ชม ใช้ชมครับใช้ switching รุ่น สามพันสองร้อย เช่นเคย เบาน้ำหนักเบา เราไม่ขับเบสแท่นเดียวนะเราใช้สองแท่นสามแท่นสี่แท่นห้าแท่นแล้วแต่เราครับ รับงานราคาถูก ยกเบาราคาถูกแต่เสียง ก็ไม่น้อยหน้าครับผมถ้าอายอย่าไปเอาไปครับผมนะ นะถ้าอายถ้าเราอายน้ำเสียง ถูกตังดังดีนั่นแหละครับผมนะ นี่ ใช้บอร์ดใหญ่ นะฮะ สี่ชั้นไปเลยนะขับเบส ตัวตัวนี้ผมชอบคือมัน full range ครับเบสกลางแหลมได้นะฮะที่ผมได้ทดสอบให้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะฮะนี่ สี่ชั้นนะฮะเบสกลางแหลมมัน ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมครับผม นะ เบสกลางแหลมแบบ มัน full range ได้ฮะนะฮะ ทางร้านก็ การันตี full range เขาเขียนไว้อยู่ครับผมไปดูได้ครับ ที เอ็น บี Sound ครับผมนะ ตัวนี้ น่าจะห้าร้อยนะครับผมนะตีคร่าวๆครับผมนะ รวมส่งสองบอร์ด หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคร่าวๆครับผมรวม